Coral นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่เป็น Encounter ของชุดนี้ที่บอกได้เลยว่ามี potential มาก ๆ เลยครับ เนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่เล่นกับการที่ปัดแถวหน้าพลังควายนะครับแล้วก็ตี4 wave นะครับแล้วก็แต่ละตัวนะครับพลังเนี่ยค่อนข้างแรงสุดๆเลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกครับพลังโคตรควายนั่นเองนะครับยิ่งเรามี Coral ใน soul เยอะเท่าไหร่แถวหน้าจะยิ่งปัดพลังควายมากยิ่งขึ้นไปอีกครับแถมเริ่มหลังนะครับหรือ vanguard อีกฝ่ายครับเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับก็แน่นอนว่าบวกเพิ่มอีก1 cri ด้วยครับถือว่าแรงสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับ Coral ในรอบนี้ครับแน่นอนว่า deck นี้ครับผมก็ยืมแรงชาว deck อีกเช่นเคยนะครับก็คือน้องบอสชาวล็อกโนนเองนะครับที่อุตส่าห์ส่ง deck นี้นะครับมาให้ผมนะครับลองจัดลอง test ดูนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู list ของ Coral ของน้องบอสกับผมเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนครับแน่นอนเนี่ยครับ Coral 3 Coral 2 Coral 1 Coral 0นะครับแล้วก็ ride deck case นั่นเองนะครับ ride deck case จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride นะครับและถ้าเกิดเราเริ่มทีหลังนะครับเราก็จะได้รับ Energy Charge 3 หน่วยครับเดี๋ยวเรามีสูงสุดได้แค่ 10 หน่วยนะครับไม่เกินมากกว่านี้นั่นเองนะครับและทุกๆ ride phase เราได้ Energy Charge 3 แล้วก็มี Text Act once per turn ครับจ่าย7จั่ว1นะครับซึ่งเทคนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ van มันจ่าย G นั่นเองครับ deck นี้เป็น deck fix ตัวเริ่มไกลๆครับก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้มี Coral ใน soul เยอะๆนั่นเองนะครับ Coral 1ครับโดน Coral 2 ride ทับครับเปิด top การ์ด7ใบหยิบการ์ดอะไรก็ได้ที่ติดชื่อ Coral 1ใบนะครับขึ้นมือหรือ unit เกรด3ก็ได้นะครับขึ้นมือนะครับจากนั้นสับกองครับจากนั้น Coral 2ครับเมื่อ unit ทำการโจมตีครับเลือก rear guard ของเรา1ใบครับดีดขึ้นมือครับและสุดท้ายก็คือ Coral เกรด3นั่นเองนะครับ con vanguard นะครับ Coral ที่เป็น unit ของเราทุกใบ shield บวกเพิ่ม 5,000 ครับเท่ากับว่า Coral บนมือเรานะครับก็จะเป็น shield หมื่นนะครับส่วนเกรด3จะเป็น shield 5,000 นั่นเองนะครับรวมถึงกับว่าถ้า Coral ตัวนั้นอยู่ใน rear นะครับก็จะเป็น shield หมื่นด้วยนะครับกรณีที่เรามี Coral เกรด3อยู่ช่อง rear guard นะครับต่อมาครับ Act Vanguard once per turn ครับเอามือ1ใบจวบเข้า soul ไปครับจั่วการ์ด1ใบครับถ้าเกิดเราจวบ Coral จากความสามารถนี้นะครับ van ได้รับ text ครับก็คือเมื่อจบ battle ที่ van ตีครับสามารถ stand rear เราได้ 1 ตัวนะครับถือว่าเจ๋งมากๆ ต่อมาครับเทค3ครับที่เรียกว่าเก่งมากๆครับคือ auto vanguard นะครับเมื่อเริ่มต้น battle phase ครับจ่ายจี้4หน่วยครับจากนั้นนะครับแถวหน้าของเราครับจะบวก 5,000 ต่อจำนวน Coral ใน soul เราทุกๆ 2 ใบจนจบ turn นั่นเองนะครับและถ้าเกิด vanguard ของอีกฝ่ายนะครับเป็นเกรด3ดูสูงกว่าครับ critical บวกเพิ่มอีก 1 นั่นเองครับถ้าว่าเริ่มหลังครับจะตี2 cri เลยนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนครับปัดพลังแถวหน้าครับให้พลังควายยิ่งขึ้นตามจำนวน Coral ใน soul เรายิ่ง Coral ใน soul เราเยอะเท่าไหร่แถวหน้าเรายิ่งแรงควายขึ้นนั่นเองนะครับรายได้ Coral เล่นอันนี้นั่นแหละครับเน้นฟาร์ม Coral ใน soul นั่นเองนะครับเพราะว่าเล่นรายนี้อย่างน้อยเรามี Coral ใน soul เรา3ใบแล้วนั่นเองนะครับ เกรด3นะครับแน่นอนเลยนะครับ Coral 3ใบเลยนั่นเองครับเหตุผลที่ติดไว้3ใบครับเพราะว่า text คอนของมันนะครับที่ทำให้ Coral unit ของเราทุกใบครับ shield เพิ่ม 5,000 ครับแล้วก็เกรด3ใบนี้เป็น shield 5 บาทแล้วนั่นเองนะครับกับ Act Vanguard once per turn ครับมือหนึ่งใบจบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบครับถ้าเกิดเราจบ Coral ครับซึ่งก็ต้องจบ Coral อยู่แล้วนั่นเองครับ van ก็จะได้ text เมื่อ van ตีเสร็จนะครับ stand rear ได้ 1 ตัว กับเมื่อเริ่มต้น battle phase ครับในการจ่าย 4 บาทนะครับแล้วแถวหน้าของเราจะปัด 5,000 ต่อจำนวน Coral ใน soul เราทุกๆ 2 ใบครับถือว่าทรงพลังมากๆครับและถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3นะครับก็จะบวก1 cri อีกเท่ากับว่าตอนเริ่มหลังนะครับ van เราจะตี2 cri นั่นเองครับถือว่าทรงพลังมากๆเลยครับกับ Coral นะครับติดไว้ 3 ใบครับเพราะว่าเป็น shield ได้ด้วยนั่นเองนะครับเกรด3ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นะครับก็คือน้องหัวเขียวใบนี้ครับติดไว้ 3 ใบเลยนั่นเองนะครับเมื่อนี้ทำการโจมตีครับถ้าใน soul เรามี Coral 4ใบหรือมากกว่าครับซึ่งมีอยู่แล้วนั่นเองครับ CB1 ครับจั่วการ์ด1ใบครับจนจบ battle นี้นะครับการ์ดใบนี้ได้รับ power บวกเพิ่มอีก 5,000 ครับเป็น unit ที่ตีแรงที่สุดใน deck นี้ได้ครับแถมได้มือด้วยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันลุกมาจาก text Coral ครับก็ตีกด CB อีกครับก็ปัดอีก 5,000 และจั่ว1ได้ครับเรียกว่า turn หนึ่งสามารถกดเทคของตัวนี้ให้จั่ว2ได้นะครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยครับเทคสุดท้ายครับเมื่อจบ turn ครับถ้าใน soul เรามี Coral นะครับ4ใบหรือมากกว่าครับ soul blast ตีตัวเองขึ้นมือได้ครับประดุจดังยุยกะเกเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของเกรด2แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือ Coral 2นะครับติดไว้ 3 ใบเลยครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกจวบเข้า soul จากความสามารถของ vanguard ที่เป็น Coral เกรด3หรือสูงกว่าของเราครับจั่วการ์ด1ใบครับจากนั้น Energy Charge 1และเลือก rear ของเรา 1 ตัวครับปัด power 5,000 ครับซึ่งในว่าการ์ดใบนี้เก่งมากๆนะครับเพราะว่าปัด rear เรา 5,000 แถมยังจั่วเพิ่มอีก 1 ใบนะครับเพราะว่าจาก text Coral เองนะครับที่เป็นเกรด3ครับคือจวบครับจั่วอีก1ครับไอเนี้ยยัดไปก็จั่วอีก1ครับเท่ากับว่าเราจั่วเพิ่มอีก 2 ใบนั่นเองครับก็เทคเติมจี้1จี้ของมันนะครับเผื่อ turn หน้าเราไม่มีจี้พอจ่ายด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่า Coral เกรด3เราครับจ่ายทั้ง4จี้นะครับในการกด skill ปัดแถวหน้าพลังควายนั่นเองนะครับเกรด2ใบต่อมาครับแน่นอนครับคือใบนี้แหละครับติดไว้ 4 ใบเลยครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ CB1 ครับเลือก Coral จาก drop 1ใบขึ้นมือนั่นเองนะครับง่ายๆเลยครับก็เผื่อเรามี Coral ใน drop เราเยอะๆครับก็ดีดกลับขึ้นมือได้ครับเกรดต่อมาครับคือคอน rear guard กับช่อง Guardian Circle ครับถ้าใน soul เรามี Coral 4ใบหรือมากกว่าครับการ์ดใบนี้ power ปัดเพิ่มอีก 5,000 shield ปัดเพิ่มอีก 5,000 ตลอดเกมนะครับถ้าเกิดเรามี Coral ใน soul 4ใบ up ครับการ์ดใบนี้ยืน rear ครับจะเป็นตัวตี 15 ตลอดเกมครับหรือป้าลงช่อง Guardian ครับก็เป็น shield หมื่นตลอดเกมด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับแถม deck เนี้ยทำ Coral ใน soul 4ใบง่ายๆอยู่แล้วนะครับทำได้ตั้งแต่เริ่ม ride เกรด3รอบแรกด้วยซ้ำนั่นเองนะครับเกรด2ใบสุดท้ายนะครับแน่นอนคือของสามัญครับติดไว้ 3 ใบเลยแล้วกันนะครับที่ของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ soul charge 1ได้นั่นเองครับและถ้าเกิดเรา soul charge ครับสามารถจ่าย CB1 จั่วการ์ด1ได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าการไปเนี้ยก็มาชาร์จมั่วนั่นเองครับเผื่อเราฟลุกชาร์จเจอ Coral อย่างเงี้ยครับก็คือเรายิ่งปัดพลังควายมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับก็เลยต่อมาครับเมื่ออย่างนี้ทำการโจมตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่านะครับถ้าใน soul ของเรานะครับมีการ์ดชื่อเหมือนกับ vanguard ของเราครับจนจบ battle นี้นะครับการ์ดใบนี้ได้รับ power เพิ่มขึ้นอีก 5,000 นั่นเองนะครับก็เป็นตัวตี 15 ครับกรณีที่เรานะครับมีการ์ด Coral ที่เป็นเกรด3อยู่ใน soul เรานั่นเองนะครับเผื่อจากการชาร์จมั่วหรือ กดจาก text ของ unit ของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับการไปที่ทำให้ Coral ตีแรงควายมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับเกรดหนึ่งของเรานะครับแน่นอนว่าใบแรกของเราครับก็คือ ride เกรดหนึ่งครับ3ใบเลยครับถ้าเกิดมันถูกจ้วบเข้า soul จากความสามารถของ vanguard ที่ติดชื่อ Coral เกรด3หรือสูงกว่านะครับเลือก vanguard ของเรา1ใบครับพาวปัด 5,000 ครับและถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ vanguard เราจะได้รับ triple drive นั่นเองนะครับก็คือเช็คได้ 3 ครั้งนั่นแหละครับถือว่าการนี้ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่ามันจะไปเก่งตอนเริ่มหลังนะครับเรียกได้ว่าปัดพลัง van ให้แรงควายยิ่งขึ้นไปอีกครับแต่ทำให้ van drive check เพิ่มขึ้นได้อีก 1 ครั้งด้วยนั่นเองครับถ้าเริ่มหลังนะครับการที่มันตี2 cri และ drive check ได้ 3 ครั้งนะครับหรือ turn เพลินนะครับที่ drive check ได้ 3 ครั้งและตี2 cri เนี่ยถือว่า effective อย่างมากเลยนั่นเองครับต่อมาครับเกรด1ของเราครับแน่นอนครับก็คือใบนี้เลยครับติดไว้ 4 ใบครับเมื่อนี้ทำการ boost นะครับถ้า vanguard เราติดชื่อ Coral นะครับเลือก Coral จากใน drop เรา1ใบครับจวบเข้า soul ไปครับและเมื่อจบ battle นะครับถ้าเกิดใน soul เรามี Coral ใน soul เรา 4 ใบหรือมากกว่า และเราไม่ได้หงาย dam ใน turn นี้บึ้มตัวเองและหงาย dam 1นั่นเองนะครับเป็นตัวที่ช่วยปั๊ม Coral ใน soul เราเยอะๆนะครับโดยการเอา Coral จาก drop จวบเข้าไปครับและถ้าเกิดเรานะครับไม่เคยหงาย dam ครับและเรามี Coral ใน soul 4ใบ up ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับบึ้มตัวเองนะครับและหงาย dam นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหงาย CC ของ deck นี้เลยนั่นเองครับโคตรเก่งนะครับเกรด1ใบต่อมาครับก็ใบนี้ครับติดไว้ 2 ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับทำการ soul blast 1ครับ unit นี้นะครับจะ shield บวกเพิ่ม 5,000 ต่อ Coral ใน soul ทุกๆ 2 ใบนั่นเองครับจริงๆการ์ดใบนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ากว่ามันจะ effective จริงๆก็คือช่วง late game นะครับสมมุติว่าเรามี Coral สัก10 ใบอย่างเงี้ยครับแล้วเรากด soul blast 1ก็จะกลายเป็น shield 30,000 เพียงแค่ใช้แค่การ์ดใบเดียวด้วยเองครับเกรด1ใบสุดท้ายนะครับแน่นอนนะครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือนะครับ3ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit หนึ่งใบนะครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle แต่ถ้าเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่านะครับเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบครับสมมติว่าเรามีมืออยู่ 2 ใบครับเรามี PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้นะครับแน่นอนว่าเอา PG ใบนี้ปาการ์ดนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับและสุดท้ายครับก็คือ Elementaria Sanctitude นั่นเองนะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายครับมีความสามารถ Triple Drive นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเลือก unit ของเรา1ใบเนี่ยจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับซึ่งการ์ดใบนี้ถือว่าเป็น PG นะครับของ Blitz Order ครับเอามากันพวกการ์ดจากมือขอ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่นเกรดนี่การ์ดนั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆครับและแถมเอามากัน Coral ได้ด้วยไกลๆนั่นเองนะครับก็เพราะว่า Coral เกรดหนึ่งครับเมื่อจ้วไปครับ van จะได้ triple drive ใช่ไหมครับก็สามารถปาใบนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องทิ้งมือด้วยนะครับถือว่าฉลาดมากๆเลยนั่นเองนะครับออเดอร์ใบอื่นที่ผมใส่ใน deck นี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือ Blitz กัน Strike นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี rear 3ใบหรือมากกว่านั่นเองนะครับเลือก unit ของเราที่ถูกโจมตี1ใบครับ unit นั้นได้รับ power บวกเพิ่ม 15,000จนจบ battle ครับและถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายลงมาจากความสามารถการ์ดนะครับจะปัด power เป็น 30,000 แทน 15,000 นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเอามากันพวก stride นั่นเองนะครับเพราะว่า stride นะครับลงมาจากความสามารถนะครับอันนี้ Q&A Official ยืนยันแล้วนั่นเองครับก็ถือว่าเป็น shield 30,000ไกลๆครับเวลาเจอ stride นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมติเจอพวก ride จาก effect การ์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยูทเบิร์นะครับหรือพวก stride นะครับก็สามารถเป็น shield 30,000 ได้เลยนั่นเองครับโคตรเจ๋งครับกับ r e g u l a t Piece ดาบนั่นเองนะครับเมื่อได้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองครับอย่างแรกคือจั่ว2ครับกับอีกอย่างหนึงคือจับมันเข้า soul และหงาย dam 1นั่นเองนะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คืออย่างแรกครับเป็นไฮละโมบจั่ว2ครับและอย่างที่2ครับก็คือเอาการ์ดไม่เข้า soul เพื่อหงาย dam 1เป็นตัวคืน cost นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อการ์ดไม่ได้อยู่ใน soul ครับก็สามารถถุยได้นั่นเองนะครับกรณีที่เราไม่อยากถุยคอรัลใน soul ด้วยนะครับถือว่า effective อย่างมากเลยครับต่อมาครับในส่วนของเกรดศูนย์แน่นอนอยู่แล้วครับผมติดคอรัลตัวเริ่มมาเป็นโดนที่ติดไว้นะครับเพราะว่าง่ายๆเลยครับเทคคอรัลเกรด3ครับเปลี่ยนคอรัลตัวนี้ให้เป็น shield หมื่นครับจบเลยครับง่ายๆแค่นี้เลยนั่นเองนะครับในส่วนของ trigger แน่นอนครับติดเป็นนี่เลยครับ over สามารถของชมพูไปแล้วก็ว่าได้ครับ อย่าง e d o s Pharaoh นั่นเองครับความสามารถเพิ่มเติมของ e d o s Pharaoh ครับ เมื่อได้เช็คเจอนะครับเลือกการ์ดจาก drop เรา1ใบครับ ดีดขึ้นมือได้ จากนั้นเลือก unit ของเรา1ใบบวก1 cri ครับ เรียกได้ว่าเป็น critical ไปที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับความสามารถในการดีดการ์ดจาก drop 1ใบขึ้นมือครับก็สามารถดีดคอรัลนะครับเพื่อเตรียมโจกเข้า soul ใน turn หน้า หรือดีด PG มาขารับได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือคริยาโซ4ใบนั่นเองครับเมื่อจบ battle ที่อยู่นี้ทำการ boost ครับนำการ์ดใบนี้เข้า soul เลือก unit 1ใบบวก2,000นะครับเอามาปัดเส้นนั่นเองนะครับแล้วก็คริวานิลาอีก 4 ใบนั่นเองนะครับ front shield 20,000 3ใบครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับ ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ shield ปัดเพิ่ม 5,000 เป็น shield 20,000 และสุดท้ายครับ ด้วยความไม่แน่ไม่นอนของ deck นี้ครับ ผมติดเป็นคิววานิลา4ใบเลยนั่นเองครับซึ่งจริงๆผมกับน้องบอสชาวร็อกโลหนึ่งครับคิดเหมือนกันนั่นเองครับว่า deck เนี้ยด้วยความที่มันแรงควายพลังควายอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่คิวกันคิหรือคิวกัน wave ขนาดนั้นนั่นเองนะครับเพราะยังไงไม่เราก็อีกฝ่ายครับอาจจะตายก่อนนั่นเองครับก็เลยติดคิววานิลาแทนนั่นเองครับอย่างน้อยเป็น shield 15,000เราได้ด้วยนั่นเองครับเพราะว่า deck เนี้ยมือค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยนั่นเองครับและนี่ครับก็คือ deck profile ของคอรัลของผมกับน้องบอสนั่นเองครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo กันเล่นนะครับว่ามันจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าคอรัลนะครับเป็น deck ที่ถึงแม้จะเริ่มหลังนะครับจะได้ cri นะครับแล้วก็ถ้ายัดคอรัลเกรด1เข้า soul ก็จะได้triple drive นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตสาธิตไปการเริ่มก่อนเลยกันนะครับพอเริ่มก่อนมันฟาร์มได้นั่นเองนะครับก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแม้ว่าทิ้ง cri ไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการ ride เป็นคอรัลเกรด1แล้วก็ผ่าน turn ครับจากนั้นจะไปเช็คเอื้อไปที่1เอื้อ cri นะครับแล้วก็จั่วการ์ดอีก1ใบครับในเคสนี้ผมทิ้งเป็นคอรัล0แล้วกันครับแล้วก็ทำการ ride ครับเป็นคอรัล2ครับอย่าลืมครับ Energy Charge 3ด้วยนั่นเองนะครับ skill ของคอรัล1ครับโดน2 ride ทับครับเปิด top การ์ด7ใบครับและหยิบการ์ดคอรัล1ใบหรือ unit เกรด3 1ใบขึ้นมือได้ครับผมเลือกหยิบเป็นคอรัลเกรด2นะครับเพราะว่าเริ่มก่อนมันเหมือนบังคับยัดนั่นแหละครับจากนั้นสับกล่องครับ call ตัวนี้ลงมาครับ skill ตัวนี้ครับ soul charge ครับเอื้อโอ้โหชาร์จได้คอรัลครับชาร์จสวยอยู่จากนั้นครับ CB1 ครับจั่วการ์ด1ใบครับพอเจ้าน้องไงแดมลงมา แล้วก็เดี๋ยวเตรียม battle เลยนั่นเองนะครับเริ่มจากเลนนี้เตียวครับ 18,000 ครับ skill ของน้องคนนี้ครับเมื่อ boost นะครับ van ติดคอรัลยัดคอรัลในหลุมเข้า soul นั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้ตี skill van นะครับของคอรัลเกรด2ดีเลียน1ใบขึ้นมือครับเก็บไว้ใช้ turn หน้านะครับแล้วก็ drive check ครับเป็นเกรด3นั่นเองนะครับ จากนั้นครับก็เดี๋ยวไปเช็คไปเพื่อ เอื้อนะครับปา15,000ไปกาดด้วยกันนั่นเองนะครับ จากนั้นครับ stand and draw ครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็ขึ้นมาเยอะครับ แล้วผมเองก็ไม่อยากชาร์จมั่วด้วยนะครับ ก็ทิ้งไปก่อนได้ครับ แล้วก็ทำการ ride เป็น Aurora Star Coral นั่นเองนะครับ call ตัวนี้ลงมาครับ ใช้ skill ของ Coral เกรด3นั่นเองนะครับนำการ์ด1ใบจากมือเข้าสู่ soul ครับ ก็คือ Coral 2นะครับ จั่วการ์ด1ใบครับ และถ้าเกิดยัด Coral นะครับ van จะได้รับ text ก็คือเมื่อตีเสร็จ stand rear ได้ 1 ตัวนะครับแน่นอนครับ text Coral 2ครับ เมื่อโดนยัดจากความสามารถของ van ที่ติดชื่อ Coral ที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ เราจั่วการ์ดได้ 1 ใบ Energy Charge 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ปัดพลัง rear 1ตัวอีก 5,000 นั่นเองครับ ก็ปัดตัวเกรด3ที่เราเพิ่ง call มานั่นเองครับ ขอตัวชาร์จมั่วอีกรอบนึงครับ skill ตัวชาร์จมั่วครับ soul charge ครับ แล้วก็บัตจั่วนั่นเองนะครับปึ๊ช จั่ว Battle Phase กันเลยแล้วกันนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อเริ่มต้น Battle Phase ครับจ่าย 4G ครับ แถวหน้าของเราจะบวก 5,000 ต่อ Coral ใน soul ทุกๆ 2 ใบครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ Coral ใน soul เรามีทั้งหมด 6 ใบด้วยกันถ้าเกิดว่ามันจะบวกไป 10,000 แล้วก็อีก 5,000 นะครับ แถวหน้าบวกไป 15,000 นั่นเองนะครับ ให้ครั้งนี้ตีก่อนครับ skill ของตัวนี้ครับ เมื่อตีครับ CB1 จั่วการ์ด1ใบครับ แล้วปัดพลัง 5,000 จนจบ battle นั่นเองนะครับ ตีเป็น 38,000นะครับ แล้วตีเสร็จก็พลังหาย 5,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตี 28 2 ได้ครับ First check PG Second check board ครับ ไม่เป็นไร เมื่อตีเสร็จครับ ลุกตัวนี้นะครับ เพื่อกดเทคอีกรอบนะครับแน่นอนว่าให้ข้างเบาตีก่อนครับ ตี 25 ส่วนข้างแรงนะครับ จะตีอยู่ที่ 38 ใช่ไหมครับ ถ้ากดเทคบัต1จั่วนะครับแล้วดูซิเรามี Coral ใน drop หรือเปล่า เราไม่มี Coral ใน drop ไม่เป็นไรครับ มันก็จะเป็น 46 นั่นเองนะครับ เมื่อ boost เสร็จนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เคยหงาย dam ใน turn นี้ แล้วเรามี Coral 4ใบใน soul หรือมากกว่า บึ้มตัวเองครับ แล้วก็หงาย dam 1นั่นเองนะครับ จากนั้นก็จบ turn ครับ ทีนี้เราก็เข้าสู่ช่วงการการ์ดแล้วเองครับเพื่อ heal นะครับอุ้ยโชคดีไปนะครับ มา heal 1 dam นะครับ heal ไปนี้ไปก็ได้แน่นอนครับว่าอย่าลืมนะครับว่า Coral เราครับเป็น shield หมื่นนะครับการ์ดไปครับ การ์ด ปา PG ไปก็ได้ครับ Stand and draw ครับ แน่นอนว่า Energy Charge 3 หน่วยด้วย ตอนนี้เป็น 6 แล้วนะครับ ทำการ Persona ride ครับ จั่วการ์ด1ใบ แถวหน้าปัดเพิ่มอีก 10,000 ครับ ผมอยากฟาร์มมือก่อนครับได้เลยครับไหละโมบครับจั่ว2ครับ โอ้โห front นะครับ โอ้โห Coral เกรด2ครับ ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับ เผื่อไว้เล่น turn หน้านะครับ กด skill ของ Coral เลยครับ ยัด Coral เกรด1เข้า soul นั่นเองนะครับปึ๊ช จั่วการ์ด1ใบครับ van ของเรานะครับ ปัดพลัง 5,000 แล้วก็ได้รับ Triple Drive นั่นเองนะครับ call เกรด1ตัวนี้มา และแน่นอนครับว่าเรา call คีมาด้วยนั่นเองครับ เพราะว่า turn นี้จะเป็น turn ปิดแล้วนั่นเองครับ call มา boost ปัดเส้นเฉยๆนั่นแหละครับ ทีนี้เริ่มต้น Battle Phase ครับ จ่าย 4G ครับ แถวหน้าของเราจะปัด Power 5,000 ต่อ Coral ทุกๆ 2 ใบครับ ตอนนี้ Coral ใน soul เรามีกี่ใบเนี่ยขอนับแป๊บหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 ใบเป๊ะนะครับ ก็เท่ากับว่าจะบวกไป 20,000 รวมกับ Persona แถวหน้าจะบวกไป 30,000 นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3สูงกว่า van บวกเพิ่มอีก1 cri ด้วยนะครับ แล้วก็ Triple Drive นะครับ แรงโคตรนะครับ ให้เลนแรกตีก่อนครับ ตี skill CB1 ครับจั่วการ์ด1ใบครับ โอ้โหจั่วได้แต่ trigger นะครับ ปัดพลัง 5,000 นั่นเองนะครับ Coral ตีครับ Coral จะตีอยู่ที่ 35 48 3 drive 2 cri ครับ First check front โอ้แน่นอนว่าพลังหายนะครับ ปัดไป ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแถวหน้าบวกหมื่น cri ครับ เราให้ข้างแรงไปเลยครับ อย่ารอช้าครับฟึบแล้วก็third check heal นะครับฟื้นฟูหนึ่ง dam ครับ แล้วก็พาวให้ข้างนี้ไปก็ได้นั่นเองนะครับเทคของ Coral ครับ ก็จะลุกใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็เริ่ม battle เลยครับ ให้ข้างเบาตีก่อนครับ skill ตัวนี้ครับ เมื่อนี้ตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่าครับ แล้วการ์ดใน soul เราครับมีชื่อเหมือน van ครับ ซึ่งเรา persona ได้ไปก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ power ปัดอีก 5,000 ครับเท่ากับว่ามันจะเป็น 70,000 นะครับ ส่วนข้างแรงของเราครับก็จะตีอยู่ที่บัตหนึ่งจั่วแล้วปัดพลัง 5,000 ก่อนครับ มันจะเป็น 55,000 76,000 2 cri นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเอา Coral ในหลุมของเราเข้า soul ด้วยนั่นเองนะครับ จากนั้นมี 4 ใบ up บึ้มตัวเองไง dam หนึ่งนะครับ แล้วสมมุติว่าเรากลัวเขาจะตัด rear เราใช่ไหมล่ะครับ เราก็ทำการ soul blast การ์ดที่ไม่ใช่ Coral ของเราทิ้งไปครับปึ๊ชเพื่อที่จะดีดใบนี้ขึ้นมือได้เมื่อตอนจบ turn นั่นเองครับ นี่แหละครับก็คือวิธีการเล่น Coral ครับ เห็นได้ชัดว่าง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเลยใช่ไหมนะครับ ยิ่งเราฟาร์ม Coral ใน soul เยอะเท่าไหร่ครับ แถวหน้าของเราก็จะตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับ แถมด้วยความที่มันเป็น deck 4 wave นะครับ ก็แน่นอนครับว่าแรงส่งพลังทุก wave เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ กับ deck profile ของ Coral เวอร์ชันของ D Standard นั่นเองนะครับ โดยรวมบอกได้เลยว่า Coral Patch นี้ครับ ถึงแม้มันตอนแรกครับอาจจะดูซึมซ่วมไปหน่อยครับ เพราะว่าแบบ โอ้โห มัน require quest อะไรเยอะขนาดนะครับ เทคของ Coral นะครับในการปัดพลังที่โคตรควายนะครับทำให้ Coral ครับเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ค่อนข้างเก่งมากๆครับและเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ค่อนข้างมี potential นะครับและน่าเล่นนะครับใน patch ในอนาคตต่อๆไปนั่นเองนะครับโดยรวมครับเป็น deck ที่ shield หนานะครับแล้วก็มือค่อนข้างเยอะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่สนุกมากๆเลยครับก็ขอขอบคุณน้องบอสมากๆเลยครับที่อุตส่าห์ส่ง deck นี้มาให้ผมยืมถ่ายคลิปนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย